งวดนี้มั่นใจบนล่างบ่ครับ
มั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับผม
อืม งวดนี้เราที่แตกทั้งบนทั้งล่างจังแต่เบิ่งนะ
ครับผมคือเก่าเนาะครับ
เออ บ่มีทีมอยู่
<laughs> ครับผม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามขวัญฟ้าก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับหมื่น sub นะครับหมื่น sub นะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ สมหวังทุกประการนะครับ ผู้ใดที่ติดตามก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะอืมกะขวัญฟ้าก็สิพามาตามนะครับ แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนาะครับงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับก็ เอฟ ซี ถามหาหลายอยู่เนาะครับเนาะเกิดมาตามแนวทางมื้อนี้ว่าปู่ได้ยินข่าวว่าปู่ปล่อยแล้วเนาะครับปล่อยทั้งบนทั้งล่างเนาะครับตัวปู่งวดที่แล้วก็ตรงๆนะครับห้าสามกับศูนย์ห้านะครับงวดนี้ก็มาตาม เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ถามมาหลายนะครับอืมก็ไปรับชมรับฟังคลิปไปพร้อมกันนะครับ ว่าปู่สิให้ตัวใดที่ย้ำตัวใดสีโศกสีหมานคือเก่าบ่นะครับเนาะไปครับผม
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ
เอากับ เอฟ ซี ทั้งฝั่งเล่าวนะปูเนาะกับปูขึ้นมาอ่าได้โชคน้ำปูอยู่นะครับครับฝากมาทำบุญครับเราเถาก็ได้นำมาถวายให้ปูเลยเด้อ
อืม สาธุ เอฟซี
ครับผมครับ
ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยในหน้าที่การงาน
ครับ
อ่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
บ่แม่นแข็งแรงนี่ล่ะให้ตลอดไปเลยอะไร
ครับ
เออวันนี้ก็ให้มีโชคมีไส้ให้อายุมันคนยืนนะโดยอายุวันนะสุขภละโดยพรสี่ประการให้คุณพระรักษาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงคุ้มครองปกปักรักษา เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ครับ
ครับผม
อ่า
สาธุครับปูสาธุ
กับ ทาง ช่อง YouTube นี่ล่ะทุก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 ช่องเลยล่ะบ่ได้ประสงค์มาช่องไหน
ครับผม ครับปู ครับ
ทุกทุกช่องเลยขอมีความเจริญในหน้าที่การงานที่ตัวเองเฮ็ดอยู่ในขณะนี้
ครับ
อ่าสาธุสาธุเจริญเจริญ
ครับ สาธุครับปู
ขอเข้าบนล่างอีกปู
<laughs>
<laughs> ครับปูจับคู่ให้ตองหวดแล้วโนปู
ก็เรียกนั่นคันให้ไปก็อ่านล้วนนะนะมันบ้านเฮามันเป็นจังไดวะเรียกกู
อ่าครับ
เขาเจ้าเอาไปวิ่งหาวิ่งบนวิ่งล่างก็เจ้าก็ยังบ่รับอยู่น่ะนะตีขึ้นวัด
อ่า ครับ
วิ่งบ่หลายดอกวิ่งตัวละห้าหมื่น
ครับ ครับปู
วิ่งบนห้าหมื่นวิ่งล่างห้าหมื่น
ครับ
เรียกมาแต่ไสล่ะปู่ห้าเจ็ดแปดไม่รับ
อ่าครับปู
มันเป็นมันเป็นจังซั่นล่ะ
อ่า
วิ่งเลขวิ่งนะ
ครับ
มันย่านคืออย่างนี้ตัวยิ่งยิ่งให้เลขบ่หลายหาง
ครับ
ก็เลขนิมิตแน่เขาก็ย่านเด้
ครับปู ครับ
ว่าหันมันกับฝันว่าได้ตึกแหได้ป่าบัดนี้ฝันเมื่อคืนนี่
ครับฝันหรือเปล่าปู
ฝันเห็นล้อเก้า
ครับ
เมื่อคืนนี่
อืม
เพิ่นขี่เครื่องบินไปเพิ่นมันจะเป็นภูเขาเป็นเนินสูงๆทางนี้เป็นต่ำทางนี้เป็นภาคภูเป็นเนินมันสิเป็นสูงๆมานี่เครื่องบินที่จอดที่เทิงมันเป็นเป็นเป็นโรงเรียนเด้
ครับ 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 ครับปู
เพิ่นไปไปโรงเรียนใส่ละเพิ่นไปรับเสด็จ
ครับ
อ่าโยมเขาไปรับเสด็จบ้านนี้ปู่เพิ่นอยู่ทางใต้
โอ้ ครับปู
นั่งอยู่เถียงหน้า คือเป็นเถียงหน้าเป็นเดินหน้าเดินหน้าน้ำน้ำแรงบ่ท่านนี่มีเขามีหยังเป็นเดินหญ้าแรง
อืม ครับ
บ้านเนี่ยนั่งไปนั่งมาโยมละท่วงเฮ้ยปู่ปู่ปู่ไปหยังล่ะว่าซั่นคือควนแห้งเนี่ยว่าซั่น เบิ่งข้างๆมันจะหลวดบ้านนี้เครื่องบินบักใหญ่มันดึกไปมันจะมีควนออกทั้งคนแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับปู
อืมครับ
ว่าแม่นบั้งไฟตัวล้านที่ขึ้นแล้วเว้ยมันขึ้นไอ้ท่วมที่โลควนไปแล้วแต่ไม่หยังล่ะ เพิ่นกลับภูพาน
โอ
เพิ่นมาเสด็จมาโรงเรียนตะปูเพิ่นสิกลับภูพานแล้ว
้ ครับ โอ
ค่ะ
้
บาดนี้บ่ทันโดนบาดนี้ เครื่องบินน้อยๆแน่ๆเป็นบริวารอ้อมข้างไปคือเพิ่นเสด็จมาภูพานตะเก่าแม่นบ่
อ่า ครับแมน
ครับ
มันสิมีเครื่องบินน้อยๆแน่ๆเป็นเป็นอ้อมเพิ่นที่อยู่กลาง
ปู ครับ
นะเป็นแบบนั้นล่ะบ่เคยได้ฝันอ้าวโดนแล้วบ่ฝันเห็นล้อเก่า
อืม อืม
ฝันดีตัวนี่ว่ากันแบบนี้นะ
ครับปู โอ
ในความฝันน่ะ
้ ในความฝันนะปูเนาะ
ฝันเห็น พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันดี
ครับปู
ครับ
อ่า
อืม
มันเป็นมงคลสิริมงคล
ครับ
ผมคิดว่า มันคือฝันแบบนี้บ่เคยฝันเห็นล้อเก่าจักเที่ยเนาะ
ครับ
ว่าฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม อืม
มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเพิ่นรับไปรับเสด็จนั่นล่ะเพิ่นสิกลับเนี่ยมันสิมีแบบว่าเครื่องบินเพิ่นเนี่ยอยู่อยู่กลางมันอยู่ทางข้างนี่ก็มีอยู่ทางนี้ก็มีเพิ่นสิรอบเป็นบริวารไปเสด็จไปก
ครับ อ่ารอบรอบ โอั
บผู้พานนั่นนะในความฝันนั่นน่ะ
ครับปู อืม
อ้าวฝันดีขึ้นว่าแม่น
ฝันดี
มันสิบ่ถึงอีกซะบ่ล่ะนี่ครับ
อ่า
<laughs> มัวเข้าบนเข้าล่างคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
อืมครับ
ครับผมชุดบนนี่จับคู่ให้แล้วมาปู
ว่า
ครับ
ตัดที่พระพระที่ที่ที่พระเขามาลงนั่นที่หาผู้ตัดอะเด้
อ่า ตัดระบบปู
เออตัดแล้วแล้วนั่นนี่เลขเลขดับ
ตัดออก โอ้ ครับปู
ตัดแล้ว
ครับ
เหลือเท่านี้
ชุด ชุดบนโอ้เหลือสามคู่ทันตัวปู
เหลือสามกู
โอ้ครับ เอาปูเด่นบนหนึ่งกับแปดนี่
เออ
เด่นตัวใดหลายกว่ากัน
ผมกลมให้ท้องงัง
เอาวงกลมแปด
โอ้
เออ
ดิปู
เออ
ก็จะเด่นแปดหลายกว่าหนึ่งมันมาปู
เด่นแปดลายกว่า
โอ
หนึ่ง้ประเด็น
ครับท่านผู้ชมย่ำบน ปูว่า เน้นที่แปดเด่นแปด
อืม
หลายกว่าหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่า
ครับ
อย่าตัดเด้
แล้วตัดมันมาปู
ว่าคันตัดหาสามเด้เอฟซีตัดหาสามเด้ตัดแม่นดีๆว่ะ
อ่า ครับผม
อืมครับ
เออ อย่าลืมว่ากำลังวันนั่นสิบห้า
อืม ครับปู
ไปตัวหนึ่งจักตัวใดสิไป
ครับ
ว่าหันกำลังวันเสาร์มีสิบ มันก็ไปศูนย์เห็นบ่
ครับ
ครับ
มานี่กำลังวัน จันทร์มีสิบห้า จักหาจักหนึ่งสิไปห้ามตัด
ครับ อืม
อืม
ห้ามตัดเด็ดขาด
ห้ามตัดเนาะปูเนาะ
ขันตัวนี้บ่ไปตัวนี้บ่ไปกระวังตัวนี้
หนึ่งสี่เนาะปูเอาปูบน
เออ
เน้นที่แปดสี่แปดห้า
แปดที่แปดห้า
กับบปู หรือตรงตรง
มันเด่นสองหางแต่ว่าตัวนี้กันไว้ร่องไว้ซะอย่าตัด
กันไม่ร่องไว้บ่ปู
เออร่องแม่นบ่มักมันได้ก็จะตัด
อืม
ให้ร่องไว้ซะ
ครับ
เออว่าหันเอฟซีบ่มักหาสามมักหาแปดหลายแห้ง
อ
อืมครับ
บอกว่าว่าว่าหาสามอยู่
ืม ครับปู
<laughs> มันตัดหาสามออกเนาะก็บ่ได้แล้ว
อืม ครับ
บัดนี้เรื่องว่า จ่ายครึ่งก็ไปเล่นแล้วปู่ว่าว่า
ครับ ครับ
อืมครับ
จ่ายครึ่งบ่เอาเลยเหรอ
เน้นตรงๆมันบ่ปู
ฮะ
เน้นตรงๆมันบ่นี่
บ่ให้กลับปานนั้นล่ะ
ไม่ต้องกลับ
อืมว่าหันก็ว่าสองกับศูนย์มันสิไปหลักสิบเป็นบ่ปูมากสองมันบ่ไปมันไปศูนย์บัดนี้หนึ่งกับแปดหลักสิบ
อืม ครับ อ่า ครับโอ้ เน้นที่แปดห้ากับแปดสี่เนาะปูเนาะหนึ่งสี่กับบ่ให้ทิมมันบ่ปู
เออ เออหลักน้อยมันมีดีก็พา
ครับ
ครับ
อืม
ปูครับ เอาบินเก่ามาให้เบิ่งนะปู
นี่เด้อันเก่ามันก็ได้
โอ้ บนล่างเลยเนาะครับ
ครับแตกบนล่าง
สุดยอดนะครับ กลับมาแล้วบ่ปู
คือคือมันที่เป็นแบบคือคือแบบว่า ปู่ฝันเห็นโลกเก่า เพิ่นเสด็จขึ้นไปมันอยู่เทิงสูงสูงเป็นภาคเป็นผู้
ครับ
บ้านนี้ปู่ที่อยู่ต่ำ
อืม
มันที่เป็นสองภาค
ครับ
เป็นเนินนาผาผู้ทั้งเทิงเป็นโรงเรียนเป็นเดินโรงเรียน
ครับ อืม ครับ
มันที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็บ่จักนี่เห็นบ่เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ อืม
อืมครับ
อันนั้นก็คือกันน่ะ
ครับ ครับชุดล่างเนาะปูเนาะ
อ่า
ชุดล่าง
อ่าคือกันน่ะ
ครับ
อืม
ครับ ล่าง
อยู่ดีอยู่ดีมันเข้าบนเข้าล่างแต่ว่าบนมันเป็นกราฟเป็นบ่
ครับ ครับปู
ครับ
อันนี้ก็สงสัยคือกัน
โอ้
อืม
ชุดล่างเก้าตัวเดียวบ่ปู
เก้าตัวเดียวล่างเออหลักสิบว่าหันก็ว่าหาหลักสิบมันไปเทิงเทิงหน่วยบน
เก้าหลักสิบ อืม ครับ ปู เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหก
เออ
เน้นนี่บ่ปูเก้าหกนี่บ่
ตัว ตัวนี้มาเนี่ยมันเป็นจังที่
ครับ
มันคือจับยากใช่ละ
<laughs>
มันเป็นจังที่ เลขตารางนั่นที่เข้ามาจับเด่นๆน่ะนะ
ครับปู
มันสิไปคือเก่าบ่
ครับ
เก้าสองมาออกหกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งแล้วก็มาออกห้าสาม บวกกัน
ครับปู
ได้หนึ่ง
ครับ
หนึ่งต้องไปบวกห้าลบคงที่
ครับ
เท่ากับหกเจ็ดแปดที่จะมาล่าง
หก ครับ
นั่นสามตัว
อืม
อืม
ไปตัวหนึ่งล่าง
ครับ
ครับ
บานี้หกกับหนึ่ง
เจ็ด
เท่ากับเจ็ด เจ็ดต้องไปบวกห้า
บวกห้าคงที่ ได้สิบสองสองสามสี่ครับ
สอง สามสี่
มาสามเอาครับปู
น่ะ เขาต้องจับตัวนี้
ครับ
บานี้เรียกที่มาตัวได้บานี้
สาม
ว่าคัน สองสามสี่
สามบวกห้าสาม
มันผัดเด่นตัวนี้แมันบ่ล่ะ
ครับ
อืมครับ
ครับ
ขันแม่นเอาตัวเดียวได้เฮ็ดสูตรดีใส่มันตัวเดียวเลยเหรอแต่อ่าน
อ่า เอา
<laughs> บานี้ห้าบวกสามเป็นแปด
เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่
แปดบวกห้าคงที่
สิบสามสามสี่ห้าปู
เอ้ยมันไปใจมันจะบ่ออกตัวนี้
อ๋อ โอ้แต่ว่า
อืม
ปูชุดล่าง
<laughs> อ่า
เก้าแต่ว่าปูคือเด่นเด่นเก้าหกปู
โอ้ ย ส่วนสี่
ชนสี่
อ่า
ครับ
งวดก้อนนี่ส่วนสาม
ครับ
ครับ
อืม
คือคือคือแต่ว่าเลขอยู่นี่มันกระเด็นตัวนี้แหละแต่สองหางนี่แหละจักจะหางใด
อ่า
แต่ว่าอย่าตัดเถอะ
จะตัดมาปูเนาะขับล่าง
อืม
เก้าหลักสิบครับเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหกปูฟัน
คันแม่นคันแม่น
ฟันที่เก้าหกหรือเก้าสี่
คันแม่นฟันเน้นๆคือฟันสองคู่นี้ตัวนี้
ครับ โอ้เก้าสี่กับเก้าหก
เออ
ถ้าตามสูตรนั้นมามันบ่ปูถ้าตามสูตรที่ปู
มันเป็นเลขมาล่าง
ครับผมอืม เอาปูเลขดับดับงวดนี้เด้อปู
เลขดับ
ครับชุดดับ
เออ
นี่ครับแกมีถามเขามาหลายครับชุด ชุดดับเนาะครับเนาะดับบนล่างครับพี่น้อง ครับ ดับบนล่าง ครับผม หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเก้าเก้าห้า แปดสามสามแปดสามสี่สี่สามสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ศูนย์หกหกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกปปู ครับอืม
ที่ลงไปคลิปแรกนั่นเฮ็ดผิด
ครับปูมีหนึ่งหามันบ่ปู
เออเฮ็ดผิดเออเลขนาครั้งที่หนึ่งมันมันไล่ผิด
ครับผม
บาดนี้เอาตามนี้
ครับอืม
เทียที่แรกปูปรากฏมานี่มันที่มีที่หาว่าแม่นบ่
แมนปู
ตัดออกเลยบาดนี้เหลือเท่านี้
ครับ อืม นี่ครับ ชุดดับนะครับเนาะท่านใดครับถามเขามาหลายอยู่ครับว่าอยากเบิ่งชุดดับปูหาเจ็ดแปด
ล่างสามหางบนสามหาง
ครับ นี่ครับ ครับ เอาปู ครับฟันตามนี้เลยมาปูชุดบนล่าง
เออตามไปแล้วอ่ะ
อ่าครับนี่ครับ ฝันดีปูฝันดีนะครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ปูห้าเจ็ดแปดครับ
อืม
เน้น
แปดเก้า เห็นมั้ย
ครับปูอ่าครับผมเอา
น่ะ บ่ผิดสามตัวทำไม
ครับ
อืม
ล่างนี่นอน
ครับ
มันก็มา เก้า
เอาปูฟันตามนี้เนาะบ่เปลี่ยนแปลงนะปูเนาะ
บ่ให้กลับไปครับว่าไม่ทุนก็วิ่งตัวละห้าร้อยบันถือมานี่ตามที่จริงนี่
ครับ
มันก็สิได้ยอมไรห้าร้อยมันบ่เสียเด้แม่นบ่ล่ะเฮาลงทุนพันหนึ่งจะได้เพิ่มเพิ่มอีกห้าร้อยนะใครก็
ครับ
เสียใครก็เสียเพราะว่าสองตัวจักจะได้สิไปแต่ว่าให้วิ่งไปเลยหนึ่งกับแปดนั่นน่ะ
ครับเอาปูผมสรุปเป็นปูปู
เบิดแล้วเนี่ยบ่ได้พักผ่อนเนาะสันเขาก็บ่ได้สันเนาะ
แม่นในพรรษาติปู่
ในพรรษาเออมันมันมัน คือในพรรษานี่มันสิถึกในพรรษาช่วงพรรษานี่ล่ะ
อ๋อครับ
การออกพรรษาเราไปบ่ง่ายๆก็คือปฏิบัติมันลำมาคอยไปนะในพรรษานี่เฮาต้อง ได้ไหว้พระสวดมนต์เช้าแลงเช้าแลงน่ะนะนั่นมันจะไปได้วัดได้สามเดือนกันนอกจากท่าน
ลักลอยมักตัวใดปู
ฮะ
ลักลอยลักลอยมักตัวใด
ครับ แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ลักร้อยมันบ่ทันได้มันมันได้
อ๋อท่านไหนมา
ปู
นะ
นะปูเนาะ
ห้าเจ็ดแปด
อืม
เดี๋ยวจะมาเอาน้ำปูอีกที่หนึงนะปูเนาะ
ปล่อยแล้วครับ
มันจะได้มาอีกอยู่ดอก
แคปหน้าจอครับล่าง
ไปตั้งเอา
จับให้สามคู่นะครับเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหก
เอาสองตัวไป
วิ่ง
ตั้งแต่มันก็
เก้านะครับ
อันเดียวแล้วล่ะ แปดห้านั่นมันจะอันในเบิ่ง
ปูเน้นไปที่เก้าสี่เก้าหกนะครับแต่ปูมั่นใจเก้าสี่นะครับนะแคปหน้าจอนะครับเนาะ
เลขแปดห้าอันทุกงวดครับ
จนฮอดเก้าเลยจังหู
ไปที่ บนนะครับ
บริษัท
เด่นบนวิ่ง
เนี่ยที่ว่าปูคือคำนวณเลขเก่งเนี่ยว่าท่านอันไล่เลขไล่หยังว่ามันเก่งทั้งเลข
หนึ่งกับแปดนะครับปูจับคู่ให้ไปที่ หนึ่งสี่แปดสี่ แปดห้านะครับ ปูวงกลมไปที่แปดสี่กับแปดห้านะครับ
เลขคูณมาไปสองงวดแล้ว บานนี้สิบสองห้าเป็นหกสิบ
วิ่งบนนะครับ หนึ่งกับแปดนะครับงวดประจำวันที่
ระวังดีหกกันละบ่หกกับสี่
หนึ่งสิงหานะครับหกห้า แล้วก็แคปหน้าจอครับ
คือ ดีใจหุ่นๆอยู่ได้อย่างในเลขที่เขาอีกแล้ว
ดับบนล่างนะครับ
บ่เขาบนกับเขาล่างเขาทั้งบนทั้งล่างบ่มีที่อยู่
ปูห้าเจ็ดแปดอ้าวแคปหน้าจอครับ นั่นแหละครับ ขอให้โชคโชคมันมานะครับ ขอให้เขาบนล่างคืองวดเมื่อกี้เนาะครับ
นั่นเองครับ
คลิปนี้กะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
ขวัญฟ้าผ้าโชค
เอาง่ายๆคือเขาบนล่างเขาเจ้ากลับเอา
กะ ขอบคุณครับที่เขามารับชมนะครับ
เขาเจ้าครับเรียนบนล่างสามหางนึงแล้ว
คลิปนี้สวัสดีครับ
เรียนนะ
บอปูนะอยู่อยู่เล่าวเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
นี่แหละครับ
เล่าเนี่ย
งวดที่แล้วนะครับเนาะ
บัวหายบ่ได้หายยังหายแต่เบิ่นอย่างเดียว
อืม บนล่าง
มันบ่มือนึงมันก็เบิ่นเบิ่นแน่นอน
ปูบอก ถ้าเขาพรรษา
เออ ห้ามื้อนี่มันสิบ่เบิ่นกับเราเบิ่งให้มันผูไป
ที่เขาบนล่างสิละครับก็ตามปูไปตลอดนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เล่านั่นเอาแต่เบิ่นอย่างเดียว